สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับการคุมพวงมาลัยนะครับมีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าพี่ตั้มเวลาพี่ตั้มเลี้ยวเนี่ยพี่ตั้มทำยังไงนะครับ พี่ตั้มเลี้ยวพวงมาลัยคุมพวงมาลัยยังไงให้อยู่มือนะครับให้พวงมาลัยดูดมือนะครับ หมุนพวงมาลัยยังไงนะครับบังคับรถยังไงนะครับให้ นะครับพวงมาลัยอยู่ติดมือนะครับมีวิธีการยังไงนะครับช่วยแนะนำช่วยสอนมือใหม่หน่อยครับนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการคุมพวงมาลัยนะครับคุมพวงมาลัยยังไงนะครับให้พวงมาลัยอยู่ติดมือนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับ นะครับการหมุนพวงมาลัยนะครับให้เรามือซ้ายนะครับจับตรงขอบ ตรงก้านนาฬิกานะครับ มือขวานะครับ จับตรง3นาฬิกานะครับ เวลาหมุนนะครับ ก็คือให้หมุนนะครับให้ ถ้าเราจะหมุนไปทางซ้ายใช่ไหมครับ เราก็จับตรงนี้นะครับ หมุนไปอย่างนี้นะครับ หมุนไปนะครับพอหมุนไปนะครับมือนี้นะครับอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับนะครับ พอมาอยู่ที่6นาฬิกาใช่ไหมครับ นะครับแล้วก็นะครับ ให้เรานะครับ ยกขึ้นมานะครับรับนะครับ รับที่ส่วน ประมาณนี้นะครับ มารับที่9นาฬิกาแต่มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ หรือ3นาฬิกานะครับ หรือ3นาฬิกาของฝั่งขวาแต่มันคือ9นาฬิกาของฝั่งซ้ายนะครับปุ๊บนะครับพอหมุนมาปุ๊บนี้ใช่ไหมครับ พอหมุนมาปุ๊บ มือขวาที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็พลิกขึ้นมาครับ พลิกขึ้นมานะครับพลิกมือขึ้นมาปุ๊บแล้วก็หมุนนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นมานะครับ แล้วเวลาหมุนกลับครับเหมือนกันครับ หมุนมาปุ๊บใช่ไหมครับ พอหมุนมาปุ๊บเสร็จแล้วนะครับมือขวาอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับเราก็นะครับยกขึ้นมาครับมารับที่3นาฬิกานะครับ พอหมุนมาปุ๊บพอนิ้วมือซ้ายนะครับ มือซ้ายอยู่ด้านล่างใช่ไหมนะครับก็พลิกนะครับ พลิกกลับมาจับที่เดิมนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ครับ นะครับ นะครับอย่างนี้เลยนะครับ เรามาดูวงเลี้ยวกันนะครับวิธีเลี้ยวนะครับ มือซ้ายนะครับจับอยู่ที่9นาฬิกามือขวาจับอยู่ที่3นาฬิกานะครับเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายปุ๊บนะครับให้หมุนนะครับ หมุนมาปุ๊บพอหมุนมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ พอมือซ้ายเราเนี่ยอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ พออยู่ที่6นาฬิกาปุ๊บนะครับก็ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาปุ๊บแล้วมารับนะครับ มารับที่ 9นาฬิกาอันเก่า นะครับหรือ3นาฬิกาฝั่งขวานะครับก็คือมารับฝั่งที่เราปล่อยนี่แหละครับ นะครับมารับพอรับปุ๊บนะครับมือนี้นะครับ แล้วก็บิดครับบิดมานะครับ นี่ครับ บิดมาปุ๊บนี้นะครับ พอบิดมาเราก็จะกลับมาอยู่ที่มือซ้ายอยู่ที่9นาฬิกามือขวาอยู่ที่3นาฬิกา เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราบิดกลับล่ะนะครับบิดกลับเหมือนเดิมครับ นะครับพอมือขวานะครับมาอยู่ที่6นาฬิกาปุ๊บยกขึ้นมาครับยกขึ้นมารับนะครับ ยกขึ้นมารับ ที่เดิมนะครับหมุนมาปุ๊บพอหมุนมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับมือนี้นะครับ เราอยู่ด้านล่างแต่มันอยู่ มันจะฟื้นๆใช่ไหมแล้วก็พลิกมือกลับครับ พลิกมือกลับนะครับ พลิกมือกลับพร้อมกับมารับนะครับมารับจุดเดิมนะครับ นี่นะครับเราก็ จะได้ มาจับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราจับพวงมาลัยนะครับ มือซ้ายจะอยู่ที่9นาฬิกา มือขวาจะอยู่ที่3นาฬิกานะครับ สถานการณ์จริงนะครับครับไปดูนะครับ นี่ครับ ปึ๊บนะครับ นะครับหมุนปึ๊บปล่อยครับยกมานะครับ แล้วก็ เรากลับมาอยู่ที่มือซ้ายกลับมาอยู่ที่9นาฬิกาเหมือนเดิมมือขวามาอยู่ที่3นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ เลี้ยวนะครับ ปึ๊บ นะครับเห็นไหมครับกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับ เลี้ยวปั๊บ นะครับ เห็นไหมครับเรากลับมาอยู่ที่ตำแหน่ง9นาฬิกากับ3นาฬิกาเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับเราจะเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็นะครับหมุนนะครับ หมุนมาปุ๊บนะครับมือซ้ายมารับครับ นะครับ พอ นี่ก็ปล่อยตรงครับพอเลี้ยวปุ๊บเราก็มือมารับ มือซ้ายมารับที่เดิมนะครับ พอรถตั้งตรงเราคืนพวงมาลัยใช่ไหมครับเราก็ดันนะครับแล้วมือนี้ก็มารับที่จุดเดิมนะครับ นี่ครับนี่คือการเลี้ยวแบบ9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกาครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ มือซ้ายอยู่ที่9นาฬิกา มือขวาอยู่ที่3นาฬิกาเวลาหมุนนะครับ เวลาหมุนปุ๊บนะครับ ให้มือซ้ายกลับมารับที่เดิมนะครับแล้วก็มือขวาที่เราอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ที่6นาฬิกาแล้วก็บิดกลับมานะครับ เราก็บิดกลับมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็จะกลับมาอยู่ที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ เราจะหมุนขวานะครับแล้วก็หมุนมาอย่างนี้ใช่ไหมครับพอมือขวาเนี่ยครับ อยู่ที่6นาฬิกาใช่ไหมนะครับก็ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาปุ๊บเพื่อมารับนะครับเพื่อมารับจุดเดิมที่เราปล่อยนะครับ มือนี้นะครับ มือซ้ายนะครับ เราก็พลิกนะครับ เรายังฝืนอยู่เรายังขืนอยู่นะครับ เราก็พลิกนะครับพลิกมือนะครับพลิกมือกลับมาเพื่อมารับนะครับ ที่9นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มือซ้ายเราก็จะกลับมาอยู่ที่9นาฬิกาเหมือนเดิม มือขวาก็จะกลับมาอยู่ที่3นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆฝึกนะครับ ลองเอาไปฝึกดูครับง่ายๆครับ เวลาเลี้ยว เวลา ยูเทิร์นนะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มัวแต่พลิกมือนะครับบางทีมันอาจจะช้าไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ให้เวลาเลี้ยวใช่ไหมครับปุ๊บเลี้ยวมาใช่ไหมครับนะครับ พอมือนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้นะครับ หมุนอย่างนี้ครับ หมุนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ หมุนมืออย่างนี้ก็ได้ครับ ก็คือเป็นการหมุนมือนะครับ หมุนข้อมือนะครับ เราไม่ต้องยกมาอย่างนี้ก็ได้ครับ เราให้เอามือนะครับ มือกดไปที่พวงมาลัยแล้วก็หมุนข้อมืออย่างนี้นะครับ แล้วก็มารับนะครับนี่ครับ มารับอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งหมุนกลับนะครับปึ๊บนะครับ ยกมาใช่ไหมครับปึ๊บ นะครับ พอยกมาปึ๊บใช่ไหมครับ เราเอามือนี้นะครับไขว้มารับที่จุดเดิมนะครับ พอมาดูมือฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ ที่ธรรมดาเราต้องหมุนกลับมาอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อมารับนะครับนี่นะครับ แต่เรานะครับ เราก็ใช้นะครับ บิดข้อมือเอาครับนี่ครับ บิดนะครับกลางมือมานะครับ แล้วก็บิดข้อมือนะครับ บิดข้อมืออย่างนี้ครับปึ๊บแล้วก็มารับ เราใช้มือกดนะครับ แล้วก็บิดมือมารับปึ๊บอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็น วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการหมุนข้อมือนะครับ หมุนข้อมือนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งของจริงเลยครับ ฟืบ นะครับ หมุนมาปั๊บนะครับ หมุนมานะครับ ข้อมือหมุนนะครับ หมุนปั๊บนะครับ กลับมารับครับ เห็นไหมครับ ง่ายครับง่ายง่ายกว่าที่เราจะยกมือนะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บยกมารับครับปึ๊บนะครับ หมุนข้อมือนะครับปึ๊บนะครับเห็นไหมครับ เรามารับเรียบร้อยแล้วครับคืนพวงมาลัยนะครับ นี่หมุนข้อมือปึ๊บนะครับนะครับ นะครับหักซ้ายนะครับ หมุนข้อมือปึ๊บนะครับ นี่ครับ คืนพวงมาลัยนะครับเนี่ยหมุนข้อมือฟืบนะครับ แล้วก็จับนะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเร็วกว่านะครับ มือเราไม่ได้ปล่อยจาก พวงมาลัยนะครับ อันนี้ ก็เป็น ที่ผมทำบ่อยๆนะครับ ที่ผมเวลาผมเลี้ยวนะครับเลี้ยวแบบ9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเรามาเลี้ยวซ้ายอีกทีนึงครับเลี้ยวซ้ายนะปึ๊บหมุนนะครับ ปล่อยนะครับมารับนะครับวันนี้อันนี้ นะครับหมุนข้อมือนะครับนี่ปึ๊บนะครับคืนพวงมาลัยปึ๊บนะครับหมุนข้อมือฟืบนะครับรับนะครับคราวนี้เลี้ยวซ้ายนะครับ พอ6นาฬิกาปุ๊บมือซ้ายนะครับ ยกมารับนะครับ มือขวาก็ หมุนข้อมือนะครับนี่ครับใช้ตรงนี้นะครับ จับแทนนะครับ ในการหมุนข้อมือนะครับ ปึ๊บพอคืนพวงมาลัยปึ๊บนะครับเห็นไหมครับแบมือนะครับแล้วก็มือมารับตรงนี้มือขวามารับมือซ้ายก็แบมือตรงนี้แล้วก็มาจับครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวพอเลี้ยวซ้ายเสร็จเดี๋ยวผมวนขวาให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับดูดีๆนะครับ ปั๊บนะครับหมุนนะครับ พอถึง6นาฬิกาปุ๊บยกมานะครับมือนี้ หมุนครับใช้มือนะครับหมุน ปึ๊บนะครับ นี่ครับ หมุนซ้ายนะครับ ปึ๊บหมุนนะครับมารับปั๊บ เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับคืนรถคืนพวงมาลัยปึ๊บนะครับ รับเห็นไหมครับเห็นไหมครับมือเราจะไม่หลุดออกจากพวงมาลัยเลยนะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับ ข้อมือบิดพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ปึ๊บนะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายนะครับ มารับปึ๊บนี่บิด นะครับคืนพวงมาลัยนะครับ ปั๊บนะครับ เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะครับยกมารับนะครับข้อมือหมุนตามนะครับ เห็นไหมครับ คืนพวงมาลัยนะครับยกมารับปุ๊บมือซ้ายนะครับหมุนปึ๊บนะครับ ยกนะครับยกแบมือมาแล้วกำนะครับทีนี้เราก็จะได้นะครับ position นะครับในการจับพวงมาลัยนะครับ มือซ้ายยังอยู่ที่ 9 นาฬิกามือขวายังอยู่ที่ 3 นาฬิกานะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาวนขวาดูครับว่าวิธีการจะเหมือนเดิมไหมนะครับ เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาวนขวาดูนะครับ ปึ๊บมือขวานะครับพอถึง6นาฬิกาปึ๊บยกขึ้นมารับครับพอยกขึ้นมารับใช่ไหมครับปึ๊บมือซ้ายนะครับหมุนครับหมุนข้อมือ หมุนข้อมือปึ๊บนะครับ หมุนข้อมือเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับ คืนพวงมาลัยครับ นะครับหมุนข้อมือนะครับ ยกมารับนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงนะครับ คราวนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ นะครับ ปึ๊บนะครับ ยกมารับครับมือซ้าย บิดข้อมือนะครับ กลับมายังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ คืนพวงมาลัยนะครับยกมารับนะครับมือขวาบิดข้อมือ หมุนเลี้ยวนะครับ มือซ้ายนะครับบิด ข้อมือ มือขวายกมารับนะครับนี่คืนพวงมาลัยปุ๊บมือซ้ายนะครับ สังเกตนะครับมือไหนอยู่ด้านล่างนะครับมือไหนที่อยู่ด้านล่างจะยกขึ้นมารับนะครับมือไหนที่อยู่ตรง6นาฬิกานะครับจะยกมารับนะครับเดี๋ยวเรามาลองเลี้ยวขวาอีกทีนึงครับ นะครับเลี้ยวขวาหน้านะครับ นะครับเลี้ยวขวานะครับพอวนปุ๊บนะครับมือขวาอยู่ด้านล่างนะครับยกขึ้นมารับครับ นะครับยกขึ้นมารับปุ๊บนะครับมือซ้ายบิดข้อมือครับปุ๊บนะครับกางนิ้วออกมาแบมือมาครับ นะครับ นะครับเลี้ยวขวาทีนึงครับมือขวาอยู่ด้านล่างนะครับยกขึ้นมารับนะครับ มือซ้ายแบมือครับนี่ครับคืนพวงมาลัยนะครับมือซ้ายอยู่ด้านล่างนะครับ มือซ้ายยกขึ้นมารับนะครับมือขวาแบมือครับ นี่ครับ นะครับเพื่อนๆจำกันได้ไหมนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงครับเดี๋ยว ผมวนให้อีกรอบนึงครับเพื่อนๆจะได้จำได้นะครับมือไหนอยู่ข้างล่างนะครับก็ให้ยกขึ้นมานะครับเลี้ยวขวาครับมืออันนี้มือขวาอยู่ด้านล่างยกขึ้นมารับนะครับมือซ้ายแบมือครับปึ๊บหมุนครับปั๊บเนี่ยกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับคืนพวงมาลัยนะครับมือซ้ายอยู่ด้านล่างยกขึ้นมารับครับ เลี้ยวขวามือขวาอยู่ด้านล่างยกขึ้นมารับมือซ้ายแบมือครับ ปึ๊บนี่ครับพอคืนพวงมาลัยใช่ไหมครับ มือซ้ายอยู่ด้านล่างยกขึ้นมารับครับ นะครับมือขวาแบมือครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะครับว่า ถ้าเราขับนะครับลองทำแบบนี้ดูบ้างครับก็เป็นการพัฒนาฝีมือตัวเองนะครับในการขับรถนะครับเวลาเราขับนะครับนี่ครับเลี้ยวขวานะครับ อย่างนี้นะครับ คืนพวงมาลัยนะครับอยู่มือซ้ายอยู่ด้านล่างยกขึ้นมารับครับ ปึ๊บนะครับนี่ครับ นี่ครับปึ๊บนะครับ ลองดูครับนะครับ เวลาเพื่อนๆเลี้ยวนะครับเวลาจะจับพวงมาลัยนะครับให้จับส่วนนอกนะครับ ให้จับส่วนนอกของพวงมาลัยนะถ้าเอามือสอดเข้าไปอย่างนี้แล้วดึงอย่างนี้ไม่เอาเด็ดขาดไม่ทำเลยนะครับ ไม่ทำนะครับอย่างนี้ไม่ดีครับ มันจะทำให้เรา ควบคุมพวงมาลัยได้ยากลำบากนะครับให้เรานะครับจับบริเวณด้านนอกของพวงมาลัยนะครับเวลาจับนะครับจะเลี้ยวถ้าเพื่อนๆบอกว่าถนัด ไม่ถนัดเลยถนัดอย่างนี้สาวอย่างนี้ได้ไหมก็ได้ครับแต่ขอให้ นะครับ อยู่จับส่วนด้านนอกของพวงมาลัยนะครับจับด้านนอกของพวงมาลัยสมมุติว่าเราจะสาวใช่ไหมครับปึ๊บนี่ครับสาวอย่างนี้ก็ได้ครับนี่ครับสาวนะครับสาวนะครับนี่ครับอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเวลา คืนก็สาวอย่างนี้ครับ นะครับสาวอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ขอให้นะครับ ขอให้เราจับด้านนอกนะครับด้านนอกของพวงมาลัยนะครับถ้าอย่างเงี้ยนะครับสาวอย่างนี้อย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ครับลำบากครับ ถ้าเราสาวอย่างนี้ใช่ไหมครับเจอส่วนที่มันเป็น ตรงส่วนที่มันตันอ่ะมันเลี้ยวไม่ได้มือสอดไม่ได้ใช่ไหมครับคราวนี้ก็ พอจะสอดเนี่ยมันสอดไม่ทันช่วงเลี้ยวนะครับพอเราสอดเนี่ยนะครับพอเราเลี้ยวเนี่ยพอเรามือสอดไม่ทันเนี่ยมันชนตรงนี้ใช่ไหมครับ พวงมาลัยมันก็ไม่ไปตามที่เราต้องการนะครับแต่ด้านนอกเนี่ยครับมันไม่มีอะไร มากั้นมือเรานะครับเราจะสาวยังไงก็ได้ครับนี่ครับสาวยังไงก็ได้ครับ นี่ครับสาวพวงมาลัยยังไงก็ได้ครับ มันจะง่ายกว่านะครับแต่ถ้าเรานะครับ สาวนะครับสาวไปปุ๊บได้อย่างนี้ปุ๊บพอไปปุ๊บมือโดน เราจะสอดเข้าไปนะครับ มันเข้าไม่ได้มันโดนนะครับพอโดนปุ๊บเสียจังหวะนะครับมันเลยวงเลี้ยวไปแล้วครับเราก็อาจจะไปชนด้านข้างได้นะครับอันนี้ก็คือแนะนำเลยครับว่าถ้าสาวอย่างนี้นะครับอย่าเด็ดขาดนะครับถ้าสาวอย่างนี้นะครับ นี่ครับสาวอย่างนี้นะครับไม่เอาไม่ทำนะครับอย่างนี้อันตรายครับนะครับถ้าจะสาวถ้าเราจะเลี้ยวพวงมาลัยนะครับให้จับด้านนอกครับนี่ครับให้เรา ควบคุมจากด้านนอกนะครับจับอย่างนี้นะครับ มันจะง่ายกว่าจะคุมกว่ามีพื้นที่ในการสอดมือเห็นไหมครับเราจะสอดตรงไหนก็ได้ครับเนี่ยครับ นะครับเราจะสอดตรงไหนก็ได้เพราะตรงนี้มันมีที่ว่างนะครับ เวลาเลี้ยวนะครับปึ๊บนะครับ อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ปึ๊บนะครับ ง่ายกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะดูมั่นคงกว่าดู ควบคุมง่ายกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าโอ้ อยากสาวมั่งจังเลยนะครับ หมุนแบบพี่ตั้มไม่ทำไม่เคยทำเลยขับรถมาค่อนชีวิตแล้วสาวพวงมาลัยตลอด สาวก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาครับ แต่ ขอให้สาวเฉพาะด้านนอกของพวงมาลัยครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเวลาสาวนะครับพวกสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยนะครับอัดสาวอย่างนี้ครับหมุนอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยหมุนมาปุ๊บนะครับพอคืนก็คืนสาวอย่างนี้นะครับได้ครับนะครับทำได้ครับไม่มีปัญหาครับ นะครับทำได้เลยนะครับเนี่ยครับสาวด้านนอกมันจะคุมง่ายกว่านะครับคุมง่ายกว่าเราที่เราจะมาสาวด้านในนะครับเพราะว่าถ้าสาวด้านในเนี่ยมือโอเคช่วงนี้ พื้นที่มันมี พื้นที่ว่างในการสอด ถูกต้องครับแต่พอถึงบริเวณนี้ครับ ด้านล่างเนี่ยพอด้านล่างพลิกขึ้นมาด้านบนมันสอดลำบากครับมันสอดไม่ได้ครับ อันตรายครับพอบางทีเราถึงวงที่เราต้องเลี้ยวแล้วล่ะแต่มันสอดไม่ได้มือก็สอดไม่ได้นะครับ ไปก็ไม่ได้นะครับ พอจะดึงไปไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับปึ้งครับ ชนกับรถคันที่เขาวิ่งมานะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งมานะครับหรือว่าชน barrier ข้างทางที่เราเลี้ยวไม่พ้นนะครับอันตรายครับไม่ทำครับนะครับผมบอกเลยว่าอย่าทำแบบนั้นนะครับเวลาเลี้ยวนะครับจับพวงมาลัยนะครับให้เราจับเฉพาะด้านนอกนะครับ ด้านนอกมันมีที่โล่งเห็นไหมครับ มีที่โล่งเลยเราจะสอดนิ้วยังไงก็ได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เลี้ยวซ้ายครับ หมุนปั๊บนะครับมือมารับนะครับมือไหนที่อยู่ด้านล่างนะครับให้ยกมารับด้านบนครับปึ๊บนะครับ มือไหนที่อยู่ด้านล่างให้ยกมาด้านบนนะครับส่วนมือด้านล่างนะครับเราบิดนะครับ บิดทวนเลยครับบิดทวนเลยนะครับ บิดทวนของ พวงมาลัยนะครับเราใช้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้บิดหมุนนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีเลี้ยวซ้ายนะครับปึ๊บมือนี้อยู่ล่าง ยกขึ้นมารับนะครับ นะครับคืนพวงมาลัยนี่มือนี้อยู่ด้านล่างยกขึ้นมารับครับ มือนี้อยู่ด้านล่างยกขึ้นมารับครับ ปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มือนี้อยู่ด้านล่างยกขึ้นมารับครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ การจับพวงมาลัยนะครับการจับพวงมาลัยก็จะมีโดยส่วนตัวของผมนะครับผมก็จะจับอยู่ที่มือซ้ายนะครับอยู่ที่ 10 นาฬิกามือขวาอยู่ที่ 9 นาฬิกาตลอดนะครับ ในการ คุมพวงมาลัยนะครับ โดยประมาณ 80% นะครับผมจะจับ ที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกาตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อ เราเมื่อยนะครับอาจจะยกขึ้นมาจากข้างบนบ้างนะครับหรืออาจจะจับด้านล่างบ้างนะครับเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็จับอยู่ที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกานะครับ ส่วนใหญ่นะครับในการขับรถนะครับก็จะมีจับอย่างอื่นบ้างเล็กน้อยเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถในการปวดเวลาเราปวดเมื่อยนะครับก็ เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็คืออยู่ที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกานะครับในการคุมพวงมาลัยนะครับการจับ9นาฬิกากับ3นาฬิกาเนี่ยนะครับสำหรับผมนะครับก็เป็นการควบคุมรถที่ง่ายนะครับเราคุมรถได้ง่ายกว่านะครับเราเวลาเราเอี้ยวตัวบิดนะครับเราบิดซ้ายบิดขวาเพื่อที่จะเลี้ยวรถนะครับก็จะทำได้ง่ายกว่านะครับง่ายกว่าวิธีอย่างอื่นนะครับแต่ก็ เพื่อนๆนะครับหลายคนอาจจะไม่ถนัดแบบ9นาฬิกาหรือ3นาฬิกาเพราะว่าทำอย่างอื่นมา จับอย่างอื่นมาจนชินแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับขอให้นะครับขอให้ เอาที่เราสะดวกแต่ถ้าทำได้นะครับขอให้อยู่ที่9นาฬิกาแล้วก็3นาฬิกานะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับเวลาเลี้ยวอย่าเอามือสอดอย่างนี้นะครับเพื่อหักพวงมาลัยอย่างนี้ไม่เอาครับอย่างนี้ไม่ดีครับ ถ้าเกิดว่าเราดึงมาปุ๊บนะครับเราหมุนมาปุ๊บนะครับ พอด้านล่างมันอยู่ พอด้านล่างขึ้นมาปุ๊บเราจะสอดมันสอดไม่ได้ครับ พอสอดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เสียวงเลี้ยวไม่ทันแล้วนะครับเราก็อาจจะขับรถไปชนอย่างอื่นได้นะครับก็เป็นอันตรายนะครับเราจับเวลาจับก็จับด้านนอกนะครับ จับด้านนอกของพวงมาลัยนะครับจะจับดึงสาวยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าด้านนอกมันไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับเราจะจับส่วนไหนก็ได้นะครับก็ทำให้เรานะครับคุมพวงมาลัยได้ดีกว่านะครับจับพวงมาลัยนะครับมือเราจะปาดป่ายยังไงก็ได้ครับเพราะว่าด้านนอกมันมี ด้านนอกของพวงมาลัยเนี่ยมันไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับแต่ด้านในมันมีก้านไงก้านของ พวงมาลัยนะครับถ้าเราจะสอดเข้าไปบางทีมันติดก้านเงี้ยมันดึงไม่ทันแล้วนะครับก็เลยพอมืออีกมือหนึ่งเราอยู่ด้านล่างใช่ไหมนะครับ มันไปไม่ได้แล้วนะครับมือขวามันสอดเข้าไปไม่ได้นะครับมันก็ จับไม่ได้แล้วทีนี้มันก็ เสียวงเลี้ยวนะครับเราอาจจะขับไปชนอย่างอื่นได้นะครับแต่ถ้าเราจับด้านนอกนะครับปุ๊บนะครับมันคุมได้ไงครับมันคุมได้นะครับผม ว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจด้านนอกของพวงมาลัยเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรมาขวางมือเรานะครับเราจะจับยังไงก็ได้นะครับก็นะครับเอาความรู้มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับในการจับพวงมาลัยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเริ่มหัดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับในการคุมพวงมาลัยนะครับให้เราเวลาเราจับพวงมาลัยเนี่ยนะครับ วิธีนี้ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากที่สุดแล้วนะครับผมก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับก็ อยากแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับอยากแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆนะครับได้รับรู้รับทราบกันนะครับอันไหนดีผมก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับก็หวังว่า เพื่อนๆนะครับจะได้รับรู้นะครับความรู้สึกดีๆนะครับที่ผมเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการคุมพวงมาลัยนะครับ ก็เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวผมนะครับ ที่ผมใช้ตลอดเลยนะครับ ในการขับรถนะครับ ก็คือการคุมพวงมาลัยนะครับ ให้พวงมาลัยอยู่ติดมือนะครับ เวลาเลี้ยวยังไงนะครับ ให้กลับมา position เดิมนะครับ นั่นก็คือมือซ้ายนะครับ อยู่ที่ 9 นาฬิกามือขวาอยู่ที่ 3 นาฬิกานะครับ คุมพวงมาลัยยังไงนะครับ ให้มือเรากลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมได้ตลอดนะครับ ผมมีวิธีนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ในการคุมพวงมาลัยนะครับ ในการขับรถ ในการขับรถควบคุมรถนะครับ ถ้าเรานะครับคุมรถเป็นตั้งแต่แรก ๆนะครับ ครั้ง มันจะสร้างนะครับ มันจะเป็น basic พื้นฐานนะครับ ในการขับรถของเพื่อนๆนะครับ เวลาเราขับรถนะครับ ถ้าเราคุมพวงมาลัยได้ดีนะครับ เราจับพวงมาลัยได้แม่นยำนะครับ เรา รู้จักพวงมาลัยนะครับ รู้วิธีจับพวงมาลัย รู้วิธีการดึงพวงมาลัยนะครับ รู้วิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ควบคุมรถได้เป็นอย่างดีนะครับ มือเราจะไปเองเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสั่งนะครับ เมื่อมือเราไปเองโดยอัตโนมัติเนี่ยร่างกายรับทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ไม่ต้องสั่งมากมายนะครับ มือก็จะไปเองเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับ ผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ